ครบเจ็ดคนเนี่ยใครครับที่มีความ วุ่นวายที่สุดในวงเออ
คิดว่าใครครับ ฮะ
แบมแบมเขาบอก
ไม่ไม่ไม่ผมไม่วุ่นวายขนาดไหนพี่ มีอ่ะจริงๆมีอยู่สามคนครับผม
อ่าอ่าอ่า ที่วุ่นวายที่เสียงดังที่
สามคน โอ้โห
อ่า
สามคนนี้ที่สุดจริงๆครับผม
ครับ
คนแรกครับ
คนแรกครับ
พี่เจบีครับผม
เจบี
วุ่นวายที่สุดแล้วเอาจริงๆวุ่นวายที่สุดแล้วอยู่ดีก็อยากกินไอติมอยากกินนู่นอยากกินนี่ ตลอดเวลาครับผม ลองมาก็จะเป็นยูยอมแล้วครับผม
ยุกยอม
ยูยอมเขาก็ คือแบบ เวลาไม่ได้ซ้อมคนผู้ผมแบบก็อยากปิดเพลงอยู่เงียบๆเพราะว่าเวลาซ้อมก็เปิดเพลงดังครับผม
อ่าอ่า
ยูยอมจะเป็นคนเดินไปเปิดเพลงอื่นแล้วก็ นึกออกไหมครับคุณยูยอมอีกคนนึงก็น่าจะเป็นผมเนี่ยแหละครับผม
เออพี่กันนี่เอง
ผมกับยูยอมก็จะมั่วซั่วด้วยกันอย่างนี้ตลอดเวลาครับผม
เออ
แบบสมมติพี่ยองมาอยู่นิ่งๆเนี่ยแบบโอ้ยพระเอกแล้ว ตลอดเวลาครับผมก็แซวไปแล้วแบบนานๆทีไม่ได้เจอทีอย่างเงี้ย
เออ อ่าฮะ
มีเรื่องให้แซวเยอะก็จะแซวอย่างเงี้ย
โอ้ย
ใช่ครับผม
นี่ฮะเขารู้เลยเวลาที่รวมตัวกันเนี่ยคุณเนี่ยเป็นพี่ไม่ได้หรอก
แน่นอนครับผม
ใช่ไหมพี่กันเวลาอยู่กันเจ็ดคนนี้พี่กันเป็นพี่ไม่ได้แน่นอน
ใช่ครับผม ใช่ครับก็เลยอยากเป็นพี่สักแป๊บนึงก็เลยมาทำทัวร์ Black Panther อยู่นี่ครับ
เออ
ขอ
โอ้
ขอผมเป็นพี่กันสักแป๊บนึงก็ได้ครับทุกคน
เออ
ยอมให้ผมหน่อย
ทำให้เราเข้าใจแล้วนะครับ Black Panther ที่เดินทางกันมาเจ็ดรอบนะครับทำไมเอ่อ เอ็ม ซี ต้องเรียกพี่กันตลอดเพราะว่านี่แหละฮะ
ขอมาครับผม
ขอเป็นพี่กันแป๊บหนึ่ง
ขอมาครับผม
เออเพราะเวลาอยู่ด้วยกันเจ็ดคนเนี่ยโดนเป็นน้องตลอด
ใช่ครับ
อ่านี่ความน่ารักเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันวุ่นวายที่สุดก็รู้ละสามคนนะครับถามอีกดีกว่าเวลารวมตัวกันเจ็ดคนมีปาร์ตี้หรือว่ากินข้าวกันเนี่ยใครกินเก่งที่สุดครับ
ครับผม ครับ อ่า
เออต้องให้
ถูกต้อง
ใครนะครับพี่กัน
ถูกต้อง จะมีพี่เจบีกับ พี่มาร์คใช่สองคนนี้ที่เก่งนะครับ
พี่มาร์ค จริงเหรอฮะคือเฮ้ยเดี๋ยวมาร์คดูตัวบางๆไม่ไม่น่าจะกินเก่ง
โอ้ เก่งมาก
เออ เออเออ
เก่งมากครับ คือแล้วพี่มาร์คกับพี่เจบีก็ชอบกินอะไรเหมือนๆกันนะครับผมชอบกินอะไรที่แบบมันมีน้ำซุปเผ็ดๆชอบกินข้าว
ครับ เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ยูยงก็จะกินอีกอย่างหนึ่งกินอะไรที่ไม่เผ็ด
อ่า
ซอสมะเขือเทศ เฟรนช์ฟราย
ครับ
นักเก็ต
เออ
เนื้อ อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่กินผักไม่กินอะไร
พิซซ่า โอ้ อ๋อ
เลยครับผม
เออเออ
แต่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเวลารวมตัวเนี่ยบางทีก็แบบรวมเจ็ดคนเนี่ยอย่าง
อ่าฮะ
ล่าสุดที่ ทัวร์เสร็จที่ญี่ปุ่นมาก็จะรวมกันนะครับผมตอนนั้นก็รวมก่อนเนี่ยแยกย้ายมาทำงานส่วนตัวไม่ได้เจอกันต้องปีกว่าเอ้ยไม่ใช่ปีกว่าเดือนกว่าโอ้โหปีกว่าเดือนกว่าตอนนั้นก็จะนัดรวมกันที่บ้านพี่มา
อ่า อ่า อ่า
รวมกัน แล้วก็
รวมกันที่บ้านมาร์คในต่อครับ
ก็ตอนนั้นก็กินกันแล้ว
ครับผม
แต่รวมกันไม่ใช่
พี่กัน พี่กันครับ พี่กัน พี่โอ้โห
เอาผมไปไม่รอดเลยเออเออ
เออเออ คือพี่กันต้องตอบว่ารวมตัวกันและกินข้าวปาร์ตี้กัน
รวมตัวกัน กินข้าวปาร์ตี้กันผมก็เหมือนปาร์ตี้ส่งแบบหนึ่งเดือนแบบเออจะสู้ไป
เออเออ
comeback ดีๆนะผมก็แบบเออแบบไปทัวร์ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม
เออ เออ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 
ก็รวมตัวกัน แล้วก็แบบอ่ะถ้าเกิดจริงๆพวกผมก็แบบก็ก็โตแล้วจะนับว่าเด็กก็ก็ก็เด็กแต่จะโตก็โตครับผมอยู่เป็นกลางๆครับผมมันก็มีการ
เออ
drink กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอ้ดีว่าจะแบบ ก็ drink กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบคนที่กินไป drink ไปก็จะเป็นพี่มาร์คกับพี่เจบีครับผม
โอ
ครับผมยูยงกับผมก็เวลา
้
drink เยอะๆมันจะอิ่มก็เลยก็ drink แบบไม่กินอะไรสักอย่างนะครับผมประมาณนั้นก็ตอนก็คือตอนนั้นก็รอบสุดท้ายที่แบบรวมตัวกันนะครับผมประมาณนั้น
อ่า อืมแสดงว่า เจ บี นะฮะที่กินจุมาก
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มาร์คที่ตัวบางๆไม่น่าเชื่อว่าจะกินเก่งแล้วแจ็คสันนี่เขาชอบกินอะไรครับ
พี่สันเหรอครับผมพี่สันพี่สันก็ชอบกินอะไรแบบ
เออเออ
แปลกๆนะครับผมแล้วก็เขา
แปลกแปลก
แบบเขาเรียกว่าอะไรเดียเวลาเขาแบบชอบอะไรชอบกินอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาจะกินอันนั้นแบบกินแบบสองสามเดือนแล้วอยู่ดีก็ไม่กินอีกเลยครับผมอย่างเช่น
อ่า
ล่าสุดนะผมตอน
เออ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 
comeback Eyes on You ครับผม
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่ Eyes on You Lullaby ครับผมตอน comeback Lullaby เขาเขาชอบกินปลาไหลย่าง
ปลาไหลย่างอ่า
ครับผมกินทุกวันแล้ว แบบเสร็จงานแล้วมีเวลานอนสามชั่วโมงเนี่ยก็ออกไปกินปลาไหลย่างแล้วก็กลับมานอนตื่นมาอยู่แบบอยู่ที่งานอะไรเงี้ยก็บอกอยากกินปลาไหลย่าง
เออ กินอะไรย่างทุกวัน
ก็ต้องมี manager ไปหาปลาไหลจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็เอามาย่าง <laughs> ให้เขากินแล้วเขากินอย่างเงี้ยประมาณเดือนประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมเสร็จแล้วก็เลิกไปเลยครับ
คือไม่เปลี่ยนเมนูสามารถกินได้ทุกวันเลย
ใช่ครับผมแล้วก็จะมี
เออ
cheese stick
ชีส stick ที่ชอบกิน
ตลอดเลยครับผม
แท่งชีส
แท่งชีสเนี่ยผม
กิน
กิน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 
เออ
แล้วก็อยู่ดีก็เลิกกินไปครับผมคือเขาจะผมก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ครับผมกินไปกินจนเบื่อแล้วค่อยเลิกแล้วก็หาอย่างอื่นอะไรประมาณนี้ครับผม
อ่านะฮะนั่นก็เป็นสไตล์การกินของเพื่อนๆในวงจินยองล่ะ
ใช่ครับ อืมพี่ยองล่าสุดเขาคุมอาหารอยู่ครับผมคุมอาหารอยู่
ชอบกิน กูไหม ถือว่าหุ่นดี
เวลาใช่ผมเวลามาห้องซ้อมเนี่ยเขาจะเตรียมมาแล้วครับมันเผาแล้วก็แบบบรอกโคลี่เอาไปต้ม ไข่ต้มอะไรครับเขาจะกินแค่นั้นนะผมแล้วแบบเวลากินไปกินข้าวเนี่ยคือเขาจะไม่ไปก็ไม่ได้ว่าแบบรวมตัวกันแล้วผมไปกิน
ครับผม
ทุกคนกินเนื้อย่างหมดแล้วผมกินเนื้อย่างย่างจะมีเขาอย่างเดียว
เนื้อย่างหมูกระทะพวกเรา
เอาของเขาขึ้นมา ดูทุกคนกินเนื้อย่างเขากินไข่ต้มของเขาต่อไป
โอ้ยน่าสงสาร
น่าสงสารน่าสงสารมากครับผมแล้วเขาอย่างเงี้ยครับมาตั้งแต่ก่อนรถระบายจนถึงตอนนี้เลยครับผมนานมาก
เออ
ครับผม แล้วเขาเพื่อซีนอาบน้ำซีนนั้นซีนเดียว คือ เพื่อซีนนั้นซีนเดียวครับผมทั้งวันเลยครับผม
เออ
แต่ว่าพอเสร็จแล้วพอถ่ายซีนนั้นเสร็จปุ๊บอย่างแรกที่เขาไปกินเลยครับผมเขาบอกว่าไปกินไอ้เนี่ยมาม่าสำเร็จรูปนะครับผมครับผมเขาบอกเขาอยากกินมากผมประมาณนั้น
เออ อืม เอ้ ยนะ
เขาออกกำลังกายอยู่ครับผมใช่ตอนนี้
ครับผมจริงๆที่กินพวกเลือกกินอย่างเงี้ยเพราะว่านั่นแหละอย่างที่พี่การบอกนะฮะจะต้องมีซีนหนึ่งที่ต้องโชว์ซิกแพค
ครับ ใช่ครับผม
แสดงว่าตอนนี้หนุ่มที่ซิกแพคชัดๆก็จะมีสองคนในวงใช่ไหม
<laughs> คนเดียวครับผม
คนเดียวเลยเหรอเออเออเออ
อีกอีกคนใครอะพี่
เขาแจ็คสันไงครับปกติแจ็คสันชอบถอดเสื้อโชว์
พี่แจ็คสัน มีครับมีซิกแพคครับผมหุ่นดีครับ
เออ เออ
ถ้าเกิดมีไฟฉายลงมาจากข้างบนครับผม
โอ้ย ผมเมาส์แจ็คสันด้วยอ่ะเออ
<laughs> ไม่แต่ว่าพี่จินยองเขาคือแบบเขาเป็นคนที่แบบตัวขาวมากๆเลยคือคนยิ่งขาวจะยิ่งมองไม่เห็นนะผม
ครับผม อ่า
โอ้จะมาเต็มจริงๆครับผมเดี๋ยวนี้ผม
อุ้ย
มาแรงมากเดี๋ยวรอถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตภายในปีนี้หรือสักอย่างเนี้ยผม
ครับผม
รับรองได้เห็นแน่นอน สักอย่าง
เอาล่ะผ่านไปแล้วเรื่องกินนะใครชอบกินอะไรใครกินเก่งเราก็รู้กันแล้วนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าถ้าเกิดสมมุตินะฮะให้แทนสมาชิกในวง นะครับของ GOT เซเว่น เนี่ย
โอ้
ให้เหมือนเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวอ่าแบมแบมจะเปรียบสมาชิกในวง
ครอบครัวนะครับผม
GOT เซเว่น ใครมีหน้าที่อะไรและใครตำแหน่งอะไรบ้างถ้าเกิดเป็นครอบครัวใครเป็นแม่เป็นพ่อเป็นพี่บ้างอ่า
อื ม ยากนะครับผม มันยากแต่
เออ
โอ้โห
องค์มาหรือไหมใครน่าจะ
อ่ะ คนแม่คนที่เป็นแม่อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นพี่จินยองนะครับผมพี่จินยอง
จินยอง
นะครับผม คนที่เป็นพ่อ ไปอะ คนที่เป็นพ่อ
เป็นพ่อได้ในวงน่าจะเป็นใคร
จะเป็นพี่มาร์คนะครับผม
โอ้
มาเป็นพ่อพี่ยองเป็นแม่ผม
อ่าฮะ
เสร็จแล้ว
นี่ตอบพี่มาร์คเป็นพ่อ
ใช่ครับ
อากาเซ่อดจิ้นเลยนะครับผม
<laughs> คนที่เป็นพี่คนโตก็น่าจะเป็นพี่แจ็คสันครับผม
อ่าพี่คนโต
แล้วก็เป็นพี่รองมาก็น่าจะเป็นพี่เจบี
ดี
<laughs> พี่เจบีเสร็จแล้วพอกับพี่ยองเจอาจจะเป็นน้องเล็ก
น้องเล็กน้องเล็กอ่า
ยูยองนี่จะเป็น เหมือนกับ golden retriever ที่อยู่กับบ้านนะ <laughs> ประมาณนั้น
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ดีเหรอครับพี่กัน
พวกเวลารู้จัก golden retriever ใช่ไหมผม อยู่ไม่นิ่ง เหมือนกันเลยครับผม ตลอดเวลาครับผม